หาเงินออนไลน์โดยวิธีการแชร์ลิงก์ของคนอื่นนะคะ แชร์ลิงก์สินค้านะคะ เขาเรียกว่าวิธีการทำ affiliate สำหรับท่านใดที่สนใจหาเงินออนไลน์ผ่าน Shopee นะคะ คือ affiliate ของ Shopee นะคะ ท่านสามารถสมัครโปรแกรม affiliate ได้โดย ต้องมีแอป Shopee นะคะ 2. ต้องมีผู้ติดตาม 1,000 คนขึ้นไป ตามช่องทางโซเชียลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook Line นะคะ ก็มาสมัครได้นะ ตรงนี้เกณฑ์การสมัครตรงนี้เขารู้ แต่ก่อนจะมีผู้ติดตามต้อง 10,000 ขึ้นไปนะถึงจะสมัครโปรแกรมนี้ได้ แต่ว่าตอนนี้เขาปรับระดับลงมาต้องมีผู้ติดตามแค่ 1,000 คนก็สมัครโปรแกรมนี้ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดนะคะของ Shopee จะได้สูงสุด 225 บาทต่อ 1 คำสั่งซื้อนะคะ แล้วก็ค่าคอมมิชชั่นแบรนด์นะคะไม่จำกัดนะคะ แล้วแต่แบรนด์ไหนนะคะที่จะให้ค่าคอมมิชชั่นสมัครได้เลยนะสำหรับท่านใดที่ต้องการหาเงินออนไลน์ ผ่านการแชร์ลิงก์สินค้าของ Shopee นะคะ สมัครได้นะคะ และช่วงนี้โปรโมชั่นนะคะ Shopee เขามีโปรโมชั่นช่วงเดือนสิงหานะคะ ใครที่สมัครช่วงนี้นะคะ นี่นะคะมาดูโปรโมชั่นนะคะ แค่แชร์ก็ได้เงินนะคะ โอกาสรับรายได้มากกว่า 100,000 บาทต่อเดือนนะคะ และใครที่สมัคร Shopee Affiliate ของเดือนนี้นะคะ พิเศษไปเลยนะคะ เพียงโปรโมทครบ 6 คำสั่งซื้อ คือในเดือนนี้เรามีคำสั่งซื้อ 6 คำสั่งซื้อ รับไปเลยนะคะ voucher นะ300 บาท เพื่อเป็นส่วนลดสินค้านะคะ นี่สามารถใช้ได้นะคะ voucher ตัวนี้นะคะ เป็นส่วนลดสินค้าใน Shopee นะ300 บาทนะคะ เราได้ไปเลยนะคะ แค่มีคำสั่งซื้อ 6 คำสั่งซื้อก็ได้แล้วนะคะ300 บาทนะคะ ทีนี้เราไปดูเลยนะคะ วิธีการสมัครทำยังไงนะคะ ขั้นตอนแรกเราเข้าไปที่ Shopee Affiliate จะแปะลิงก์ข้างล่างนะใต้คลิปหรือใต้คอมเมนต์นะคะ สามารถไปคลิกลิงก์และสมัครได้เลยนะคะขั้นตอนแรกเราคลิกไปที่โปรแกรม Shopee นะคะ นี่นะคะพอเราสมัครเข้ามาหน้าลิงก์แล้วนะก็จะขึ้นให้เข้าสู่ระบบนะคะเราก็กรอกข้อมูลที่เราสมัคร Shopee ครั้งแรกนะคะเข้าไปในแอปนะคะ จากนั้นกดตกลงนะคะ แล้วก็ใส่หมายเลขที่เราสมัครเข้าไปนะคะ คนที่สมัครได้ต้องมีแอป Shopee เนาะแล้วก็ต้องมีผู้ติดตาม 1,000 คนขึ้นไปนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็สมัครได้แล้วนะคะพอใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วก็เข้าสู่ระบบเลยนะคะ ก็จะบอกว่าคุณต้องการบันทึกข้อมูลหรือไม่นะคะ เราก็จะบันทึกก็ได้ไม่บันทึกก็ได้นะคะนี่นะคะเขาจะบอกว่าประเภทบัญชีเป็นบุคคลธรรมดา หรือว่าเป็น Enterprise ก็คือน่าจะเป็นนิติบุคคลนะคะ นี่นะคะเราก็เป็นบุคคลธรรมดาเราก็เข้าไปนะคะ นี่จะกรอกเป็นชื่อเรานะคะ ข้างบนนะคะ แล้วก็นามสกุลนะคะ นี่นะคะกรอกข้อมูลรายละเอียดทั้งหมดลงไปนะคะ ชื่อจังหวัดที่อยู่รหัสไปรษณีย์หมายเลขติดต่ออีเมลนะคะ แล้วก็กดถัดไปนะคะ ช่องทางการโปรโมทตรงนี้นะคะ เราจะโปรโมทตรงไหนนะคะ สมมุติว่าเราจะโปรโมททาง TikTok ซึ่งต้องมีผู้ติดตาม 1,000 คนขึ้นไปเราก็เอาลิงก์ TikTok มาวางไว้ตรงเว็บไซต์ของคุณนะคะ หมวดหมู่เฉพาะนะประเภท หมวดหมู่เฉพาะก็เลือกนะคะ ว่ามีหมวดหมู่อะไรนะนี่นะคะ เขาก็จะมีให้เลือกนะคะ แล้วก็ประเภทลิงก์ affiliate ประเภทของ affiliate คุณก็เลือกไปนะคะ เป็นเว็บไซต์ Cashback เว็บไซต์เปรียบเทียบเครือข่าย หรือว่าสื่อยี่ห้อ สื่อบล็อกเกอร์ ส่วนใหญ่จะเป็นสื่อบล็อกเกอร์นะที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดตรงนี้ไปนะคะ คุณรู้จักโปรแกรม Shopee Affiliate ได้อย่างไรก็คือจากใคร ใส่รหัสอ้างอิง อันนี้ก็คือตัวนี้นะคะ ก็ใส่ไปเลยนะคะ ใส่อัตโนมัติที่เราคลิกนะคะ ก็ใส่ไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็ติ๊กข้าพเจ้าตรงนี้นะคะ สมมติว่าเรามี TikTok เนาะแล้วก็ใส่ลิงก์ TikTok ไปนะคะ นี่นะคะ เราต้องใส่ลิงก์แบบนี้นะ แบบนี้นะคะ ต้องมี HTTP TikTok ตรงนี้นะคะ Made in Thailand ตรงนี้ก็คือถูกต้องแล้วนะคะ เราก็จากนั้นเราก็มากดส่งตรงนี้นะคะ ทีนี้เราก็รอ Shopee อนุมัตินะคะ เวลา Shopee อนุมัติหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ เรามาดูนะคะ นี่นะคะพอเราสมัครไปแล้วนะคะ แล้ว Shopee อนุมัติแล้วหน้าตาจะขึ้นว่าโปรแกรม affiliate นะคะ ไปที่ฉันแล้วก็มันจะขึ้นว่าโปรแกรม affiliate ตรงนี้นะคะ เราคลิกเข้าไปนะคะ ตรงนี้เราคลิกเข้าไปแล้วนะคะ เราก็สามารถเอาลิงก์สินค้าต่างๆนะคะ ไปโพสต์ได้เลยนะคะเป็นอันนี้เป็นลิงก์ affiliate แล้วละเรามาดูค่าคอมมิชชั่นที่สูงนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็สามารถเอาไปโปรโมทได้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นค่าคอมนี่นะคะ จะเป็นค่าคอมที่สูง ค่าคอมแบรนด์นะคะ ค่าคอมแบรนด์ตรงนี้นะคะ เราเอาไปโปรโมทได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาสั่งซื้อสินค้ามา ค่าคอมแบรนด์เขาจ่ายเท่าไหร่นะเนี่ยค่ามาลองดูตรงนี้นะคะ ค่าคอมมิชชั่นตรงนี้นะคะ 30% เลยนะคะ 30% ของ 39 บาท ได้เท่าไหร่ ของลูกค้าใหม่ได้ 30% ลูกค้าเก่าได้ 12% นะคะ ตรงนี้นะเรามาดูค่าคอมแบรนด์นะ แบรนด์ก็คือพวกที่เป็นบัญชีที่เป็นทางการเป็น Shopee Mall พวกนี้นะคะ ก็จะค่าคอมแบรนด์ก็จะสูงคือค่าคอมแบรนด์จะไม่จำกัด แต่ว่าค่าคอม Shopee เขาจะจำกัดแค่ 225 บาทนะคะ ต่อ 1 คำสั่งซื้อนะคะ แต่ว่าถ้าเราโปรโมทแบรนด์ด้วยของแบรนด์ด้วยเราก็จะได้ทั้งค่าคอมแบรนด์ค่าคอม Shopee นะตรงนี้เราได้ 2 เด้งเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นของแบรนด์นะคะ นี่นะคะ เราก็มาเลือกได้ค่ะสินค้าขายดี มีหลายหมวดหมู่ให้เลือกนะคะ เราสามารถ Copy ไปแชร์ได้เลยนะคะ สมมติว่า เราจะเลือกตรงนี้นะคะ อันนี้ค่าคอม เราก็สามารถแชร์เพื่อสร้างรายได้ตรงนี้นะกดแชร์ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือเป็นลิงก์ affiliate แล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็ไปแชร์ได้เลย หรือว่าโพสต์ผ่าน Facebook ไปเลยนะคะ หรือว่าคัดลอกลิงก์ก็เอาไปแชร์ตามโซเชียลต่างๆ ถ้าเกิดว่ามีคนคลิกตรงลิงก์เราเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นตรงนี้นะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็มาแนะนำวิธีการสมัครโปรแกรม Affiliate การแชร์ลิ้งค์ affiliate ทำยังไงนะคะ ก็ไปลองทำกันได้นะคะเรามาให้มาดูตัวอย่างนะคนที่ทำโปรแกรม affiliate ตรงนี้แล้วเขาได้รายได้เป็นล้านนะคะ เขาทำยังไงนะคะ นี่นะคะของคนนี้นะคะ เขาทำรายได้ของเดือน 6 นะคะนี่นะคะ6มิถุนาเขาได้เดือนละเป็นล้านเลยนะคะ คือบางคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ ก็จะมีช่องทางต่างๆของเขาเนาะเขาก็จะไปทำการรีวิว การแชร์หรือว่าแล้วแต่เทคนิคของใครของมันนะคะ ถ้ามีคนกดลิงก์แล้วก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นตรงนี้นะของคนนี้นะคะ ได้เดือนละล้านนะคะ ก็สามารถทำได้นะสำหรับคนที่สนใจทำออนไลน์ แล้วก็ขยันแชร์ ขยันโปรโมท ขยันทำคลิปนะคะ ก็จะได้นะคะ โอเคนะ คลิปนี้ก็มาแชร์วิธีการหาเงินออนไลน์ผ่านลิงก์ affiliate นะคะ ว่าทำกันยังไงนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ